สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้ววันนี้วันหยุดยาว ทำอะไรง่ายๆสบายๆ มุมนี้ก็คือมุมวิตามินของ Vivi นะคะ ไปดูเลยแล้วก็มุมแคลเซียมเมนูนี้ชอบไหม โปรตีนจากไข่ต้ม ไข่ต้มของสวิสนี้เขาจะต้มได้ถูกต้องยางมะตูมมากๆนะคะ แล้วก็ดูซิ เมนูนี้ใครชอบนี่เป็น snack แจ็คเสิร์ฟเลยนะคะ ชีส มีสองยี่ห้ออันนี้เป็นลูกเต๋านั้น แต่ยี่ห้อที่ข้างบนนะ Vivi ชอบ การทานชีสกับมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ทานไข่สองฟอง อยู่ได้ไข่นี้อิ่มได้นานนะคะ อิ่มได้นานเป็น6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวรีเสียงก่อนเสียง อ๋อรีเสียงป้าก็ป้าแหลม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  <laughs> มุมนี้ <laughs> ตื่นเช้าเช้า นะคะ เอาไปทำได้เห็นไหม เสิร์ฟจานใหญ่สวยไหม นะคะ มะเขือเทศเราก็จะใส่โรยบางคนอาจจะโรยด้วยเกลือ โรยด้วยเกลือหรือโรยด้วยอโรมาคนอ นะคะ อร่อยแค่นี้นะคะวันนี้ วันหยุด เมนูนี้สุดยอดใช่ไหม ไม่ต้องร้อนหน้าเตา ไม่ต้องหัวฟูหน้าเตาวันหยุดสบายสบาย ใครชอบแล้วก็ได้วิตามินแล้วก็แคลเซียมจากชีสชีสชีส เป็นเมนู snack แจ็คเสิร์ฟไปเลย ดูมะเขือเทศหวานหวาน มะเขือเทศไอชอบ มันจะมีรูปเหมือนนิ้วมือเนาะนี่ เล็กๆยาวๆนะคะ เล็กๆยาวๆหวานหวาน จาก BO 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 วีพี่จะชอบป้าย BO ขนาดมะนาวก็ BO BO ผักทุกอย่าง BO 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 หมายถึงว่าไม่มีสารเห็นไหม เขาจะไม่สวยแต่ คำว่า BO นี่ไม่ ปลอดสารนะคะ บ้าน Vivi ไม่ชอบทานอะไรที่มี สารพิษนะคะ ถ้าไปบ้านเราก็ไปทานผักที่ไม่สวย นะคะ เมนูนี้ชอบไหม ชอบไหม ไข่ต้มแล้วก็ ทานแค่นี้หุ่นดีหุ่นสวยได้แคลเซียมจาก ชีสก็คือ บำรุงกระดูกเราจะได้แข็งแรงนะคะ เอาไปทำดูนะเพื่อนเสิร์ฟเป็น มุมนี้มุม วันหยุดมุมวิตามิน หุ่นดีหุ่นสวยสุขภาพดีไปเลย อย่าลืมวิตามินนะคะ ไข่ต้มนี้เขาจะต้มแบบ อันนี้พี่เอาไข่ต้มสำเร็จมาดูน้องเขาทำน่ารักทำสีสันสวยงามนะคะ นะคะเราจะไป ดูลูกนี้ ผลไม้วีวีมีแตกต่างมะนาวอะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโดเอ็กตาลูกใหญ่มากมากอะโวคาโด อะโวคาโดใส่สลัดหรือจะทำเป็นซอสทานกับขนมปังก็ได้นะคะ เอ็กตาอะโวคาโดลูกใหญ่ๆลูกนี้มาอีกแล้ว จากอิตาลีลูกนี้ ไม่ใช่ส้มนะคะเหมือน ก็ยังลูกมะโกบ้านเฮาเนาะมะโกมะโกสันอันนี้ชื่อกีวี จากผลไม้ที่วิวีชอบมันจะเหมือน ข้างในเหลืองเหมือนมะม่วงแต่อร่อยมากวิตามินซีสูง นะคะแล้วก็มีส้ม มีแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลคนจะกรอบกรอบ นะคะมีกล้วยกล้วยนุ่น ก็ ชอบค่ะชอบทานผักผลไม้อย่าลืมนะคะเพื่อสุขภาพของเรา รักๆทุกคนเอาไปทำดูเสิร์ฟอย่างเงี้ยสวยไหม ทานไปเรื่อยๆแล้วก็ อิ่มนานไข่สองฟองนะคะไม่เกินไข่สองฟองนี้อิ่มได้เป็น6 ชั่วโมง นะคะแล้วก็หุ่นดีหุ่นสวยไปกับวีวีเลย นะคะ คนเราถ้ารักสุขภาพเราก็เหมือนถูก รางวัลที่หนึ่งของชีวิตนะคะ ทานง่ายๆวันหยุด ไม่ต้องไปโคกขึ้นวุ่นวายก่ายกองทำกับข้าว หัวฟู <laughs> แม่สี ก็ต้องได้ทำเหมือน เดิมแต่วันนี้ อยากทานแบบเบาๆง่ายๆสบายๆนะคะ แต่ก็อยาก นะคะวีชอบเนาะ แต่มื้อเที่ยงอาจจะ อย่ายำยำยำเนี่ยคนไทยชอบทานเผ็ดนะคะ พริกวีวีเผ็ดเผ็ดไปเก็บพริกก่อนนะพริกเผ็ดเผ็ดต้นปลูก3กระถางพริก นะคะไปทำดูเพื่อนง่ายไหม เสิร์ฟ สวยๆด้วย มะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศเล็กๆแต่หวานหวาน วิตามินสูง โรยเกลือลงไปโรยอโรมาลงไป ใครอยากได้อะไรก็ แซ่บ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 นะคะ เมนูนี้ ใครชอบยกมือขึ้น มะเขือเทศโปรตีนสูงสุดนะคะบำรุง สายตาผิวพรรณนะคะใครอยากผิวดีทานมะเขือเทศเยอะเยอะเยอะ แล้วก็ทานโปรตีนไข่แล้วก็ชีสเขาเสิร์ฟกันอย่างนี้บางที ฝรั่งก็ทำง่ายๆสแน็คแจ็คเสิร์ฟ ด้วย สลัดผลไม้หรือว่าสลัดผัก ใส่ชีสลงไปก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะมีไอเดีย ใครหิว ลองทำดูโรยเกลือลงเหยาะอโรมาลง วิวิทานเป็นลูกอย่างนี้ <laughs> ทานเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ หวานมาก เอาเข้าปากก่อน หวานมากค่ะ ชอบ โรยเกลือยิ่งอร่อย